เมื่อวันอังคารที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส ได้จัดพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้ง แก่วัด ชุมชน และโรงเรียน หน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดนราธิวาส โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวรปัญญาประยุต เจ้าคณะอำเภอรือเสาะ-ศรีสาคร เจ้าอาวาสวัดราษฎร์สโมสร เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยเจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าคณะอำเภอแว้ง-สุคิริน เจ้าคณะอำเภอตากใบ เจ้าคณะอำเภอยี่งอ-บาเจาะ เจ้าคณะอำเภอระแงะ-เจาะไอร้อง เจ้าคณะอำเภอเมือง และเจ้าคณะตำบล พร้อมด้วยเจ้าอาวาสวัดต่างๆในจังหวัดนราธิวาส ได้เมตตาเดินทางมารับมอบข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากนายภูมิศักดิ์ ชูเย็น ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาส ดร.สุชาติ ถาวระ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส นางพรทิพย์ น้อยสร้าง นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ สิบเอกเกรียงศักดิ์ กังสวร ผู้แทนหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว ได้เดินทางมาเป็นตัวแทน ถวายข้าวสารอาหารแห้ง แด่วัดต่างๆในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ อุบาสิกาบุญจันทร์ บ่อไทย กรรมการมูลนิธิธรรมกาย ตัวแทนจากวัดพระธรรมกาย ได้กล่าวเปิดใจและกล่าวถึงความเป็นมาของโครงการนี้ สำหรับการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้ เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ทำให้วัด ชุมชน สถานศึกษา เกิดความหวาดระแวงต่อสถานที่เกิดขึ้น จึงทำให้พระในแต่ละวัดไม่สามารถออกไปบิณฑบาตได้ และชุมชนต่างๆไม่สามารถไปประกอบอาชีพได้ตามปกติ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย จึงได้ส่งมอบข้าวสารอาหารแห้ง 80,000 กว่ารายการ เพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์ คณะครู ทหาร ตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัย ในจังหวัดนราธิวาส เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่อีกด้วยค่ะ